สวัสดีครับ อารามแดนฝึกฝนนะครับ อันนี้ part ที่2เนาะก็บอกเลยว่าห้องนี้มันยาก <laughs> สู้มาหลายรอบแล้ว part นี้จะเป็นส่วนของเวทีตู้มต้ามกับวงแหวนทำลายล้างนะครับ ก็สำหรับเรามาดูที่เวทีตู้มต้ามก่อนเวทีตู้มต้ามคือเราจะชนะในทันทีเมื่อเรายื้อไปจนถึง turn ที่3แล้วแบบว่ามันจบ turn ที่3นะคะแต่ทีนี้ตัวนี้คือมันไม่ได้มีมาแค่ตัวเดียวนะคุณคือในมือคุณปริ้นนะคะเขามี6ใบแต่เขาจะลงมาทีละใบทีละใบคือถ้าเราฆ่าตัวแรกไปตัวที่2มันก็จะแบบต่อแถวกันมาเลยเนาะแล้วตัวช่วยของเขาก็คือเมื่อ action phase เริ่มต้นเราจะได้รับธาตุสารพัดประโยชน์มา3ลูกนะคะในส่วนนี้ก็คุณต้อง manage ในการใช้ลูกเต๋าดีๆแล้วก็ปฏิกิริยาที่เราแนะนำก็คือ overload นะคะแล้วก็ตัวละครฝ่ายเราทั้งหมดอันนี้คือส่วนที่ทำให้ยากเลยแหละคุณคือตัวละครฝ่ายเราของทั้งเมื่อจบ phase นะฝ่ายเราอ่ะทั้ง3ใบเลยนะแบบเรียงกันเลยทุกคนจะได้รับความเสียหายกายภาพ10หน่วยแต่ถ้าในระหว่างที่เล่น turn ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะจบอ่ะ เราจะ สร้างความเสียหายกับศัตรูไปได้ถ้า1หน่วยมันจะลบช่วยลบตรงนี้10ไปลบทีละ1 1เนาะ <laughs> แล้วก็แต่ว่าถ้าคุณโจมตีไปตุ้มไป5มันก็จะลบไป5เลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของ deck นะคะตอนแรกเราแบบว่าเลือกมาเป็นฟิเชลกับน้องคลีแล้วก็เคอร์ชิงทีนี้มันยังมีปัญหาอยู่เล็กน้อยเนาะคุณเอากดผิด คือเคอร์ชิงก็ได้อยู่แต่ว่าปัญหาคือเราต้องเลือกอาจจะต้องฟิเชล คือฟิเชลก็ดีนะ <laughs> คุณบอกเลยฟิเชลคือก็ดีแต่ฟิเชลจะ ทำปฏิกิริยาได้เหมือนกับมันช่วยลดในการค่าพลังที่เราจะโดนโจมตีตอนจบ phase อ่ะมันช่วยลดได้ไม่ค่อยเยอะเนาะคุณก็แนะนำว่าผสมธาตุเรียงกันมาเลยแล้วก็พยายามหาป้องกันคนเดียวที่มีธาตุที่มันไม่ <laughs> อย่างอันเนี้ยคือเราต้องป้องกันเคอร์ชิงเนาะต้องสลับน้องเขาออกมานะคะอันนี้เอาของเคอร์ชิงไปแล้วก็ artifact ใส่เป็น artifact heal เอาพรสวรรค์ของเคอร์ชิงกับน้องคลีไปนะคะแล้วก็จริงๆคุณดีลุกก็เอาไปก็ดีเหมือนกันนะ ของน้องคลีคือเอาของน้องคลีออกแล้วกันเอาคุณดีลุกใส่เข้าไปนะแต่แล้วก็พวกของเรียกลูกเต๋าอะไรทั้งหลายแหละใส่มาเลยค่ะ พวกพิซซ่าฮิลนี่ไม่ทันใจคุณแล้วก็อันเนี้ยโจมตีปกติใช้ธาตุไร้สีน้อยลงเอาออกนะคะอันนี้ถ้าไม้ตายใส่ไปได้แล้วก็ที่สำคัญคืออันเนี้ยถ้าคุณเป็นเด็กที่มีตัวละครธาตุเดียวกันใส่อันนี้มาเลยเอาอันนี้มันเต็มเหรอเนี่ยขอ เอาอะไรออกเดีย <laughs> เอาออกสักอันนึง ไข่ดาวเอาออกอันนึงนะคุณโอเคอันพวกนี้คือใส่ไปได้มันจะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคุณถ้าคุณแบบตีแล้วมันจะช่วยลดตรงที่คุณจะโดนโจมตีเสร็จเมื่อจบเฟสอันนี้คืออะไรอ่ะ โอเค อันนี้ตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายศัตรูสูญเสียพลังงาน1แต้ม จะใช้อันนี้ได้ใบเดียว อ๋ออันนี้น่าสนใจมาก <laughs> อันอื่นก็อันนี้ไม่ต้องละกันเอาอันนี้ใส่ไปเพื่อมันขึ้นถ้ามันขึ้นก็ใช้มันไม่ขึ้นก็ช่างมันคุณแล้วก็วานารานาช่วยเก็บลูกเต๋าให้เราน้องเทมาริหรือคุจิไรนะคะอันนี้เอาไป ช่วยเสริมลูกเต๋าเพิ่มลูกเต๋ามาอันนี้เผื่อมันต้องใช้ไม่ใช้ก็ย่อยแค่นั้นแหละคุณ <laughs> ประมาณนี้นะคะเด็กที่เราเลือกมาท้าทาย <laughs> อันนี้โอ้โห มีอันนี้ได้ใช้คุจิไรได้ใช้คุณดีลุกได้ใช้ โอ้โห อันนี้เอาออกไปก่อนละกัน1ใบนะคะ อุ๊ยได้ไปมอนมา <laughs> เดี๋ยวเราให้เป็น เราอยากใช้เคอร์ชิงก่อนคุณ เดี๋ยวให้เคอร์ชิงมาก่อนนะคะแล้วก็ให้น้องเคอร์เขา skill ไว้หุยอุ้ยอยู่ดีๆลูกเต๋าก็ดีขอบคุณครับขอทัดไฟได้ไหมล่ะ <laughs> ไม่เป็นไรมาแบบนี้ก็โอเคแล้วคุณทีนี้อันนี้ลงไปเลยค่ะ1อันแล้วก็เดี๋ยวเราให้เคอร์ชิง skill ธาตุไว้ก่อนเดี๋ยวทีนี้เราจะเปลี่ยนตัวเนาะน้องเคอร์ชิงจะได้การ์ดใบนี้มาทีนี้พอมีการ์ดใบนี้ใช่ไหมคุณ พอมีการ์ดใบนี้คือเรา เดี๋ยวอันนี้ก่อนอันนี้เดี๋ยวจ่ายไปตอนจบในนี้ด้วยนะ จบ <laughs> turn อันนี้ไป การ์ดนี้เดี๋ยวให้น้องเคอร์ชิง ใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าอันนี้มาก็ได้ <laughs> คุณดีลุกแปะธาตุไปก่อนมันลบไปอีก2เนาะคุณ เหลือ-2ทีนี้อันเนี้ยมัน-2เนาะคุณเราจ่ายแง่มกันไปเลยนะคะ มันจะช่วยเราให้ อันนี้ความเสียหายมัน-2ทีนี้-2พอดีก็เรียบร้อยแต่เราไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนเป็นเคอร์ชิงรอบหน้า <laughs> เนาะก็จะช่วยยื้อไว้ได้ประมาณหนึ่งเฮ้ยมีอันนี้มาอีกขอบคุณครับ <laughs> ทีนี้เราก็ต้องการลูกเต๋าที่เป็นไฟฟ้า ขอไฟฟ้าแต่ไม่เป็นไรคุจิไรจะช่วยเราคุจิไรย้ายไปแล้วก็จะได้ลูกเต๋ามาเพิ่มตอนนี้เป็น12เนาะคือเดิมทีมันต้องมี11ไงคุณ เราลืมใช้อันนี้เหรอ <laughs> ลืมเลยเหรอโอเคลงอันนี้ไปก่อนเนาะคุณเสร็จแล้วก็ เคอร์ชิงอันนี้นะคะไป แล้วคุณดีลุกไม่แน่ใจว่าจะไหวไหมเนาะคุณ เดี๋ยวให้น้องเคอร์เขาแปะธาตุอีกรอบนึงนะคะอันนี้คือมันแปะธาตุได้อีกรอบแล้วก็ลบไป3เนาะคุณ คุณดีลุกน่าจะไม่แน่ใจ ไม่ได้แปะแล้วคุณ <laughs> ไม่ได้แปะธาตุ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องเคอร์เขา เดี๋ยวรอบหน้าให้น้องเคอร์ ulti ดีกว่าคุณ เราจะโอเคไหมเนี่ย รอบหน้าน้องเคอร์ไม่น่ายืนไหวเลยอะ รอบนี้งั้นรอบนี้เราแปะธาตุไปก่อนคุณแล้วคุณแปะไปก่อนไม่งั้นคือไม่ได้ใช้ นะคะ คุณนึกออกเนาะ <laughs> ไม่งั้นมันไม่ได้ใช้อันนี้เก็บไว้ก่อน น้องเคอร์เขาไอ้นี่แน่นอนอะ ขีดอะ คือแปะไปก่อนแล้วเราเปลี่ยนตัวไปเลยนะคะอันนี้คือเปลี่ยนเป็นน้องคลีมาเลยตรงนี้นะคะแล้วก็อันนี้ยังไม่ต้องใช้เดี๋ยวรอบไว้ถ้าเกิดน้องคลีแปะธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วเราอยาก ลงน้องคลีอีกรอบแล้วแปะน้องเคอร์ รอบสุดท้ายอะไรประมาณนี้ยังพอไหวเนาะคุณ <laughs> นี่คิดคำนวณแบบยังไงดีนะ <laughs> โอ้โห <laughs> มันไอ้นี่มาเลยนะอันนี้เราเฟสเท่าไหร่แล้วคุณ น้องคลีอันนี้ turn ที่3เริ่มทีนี้ turn ที่3เริ่มอ่ะคุณมันหมายความว่าเราต้องยืนให้อยู่นะคุณ อันนี้จ่ายไปได้เลยไหมอ่ะ จ่ายไปได้เลยไหม จ่ายเลยมันจะได้กินพลังงานไปให้หมดไม่ให้ ulti <laughs> ไม่งั้นเขา ulti ใส่เราซ้ำไปซ้ำมาเราไม่ชอบคุณ แค่โจมตีธรรมดาฉันก็ อันนี้แล้วนะอันนี้มาก่อนนะคุณลบไป2นะคะเดี๋ยวเราให้น้องเคอร์เขาช่วยนิดนึงเนาะอันนี้เขาหมดไอ้นี่แล้วนะให้น้องเคอร์ช่วยน้องเคอร์โจมตีเท่าไหร่-5ไงล่ะโอเคเลยคุณ โอเคอ่ะอันนี้ <laughs> กินอันนี้ไปอีกรอบหนึ่งก็ยังได้นะตอนนี้ กินไปเลยค่ะเอาอ๋อกินได้กินได้โทษ กินไว้นะคะจะได้กันไว้ <laughs> กันอะไรดีจบ turn ไปเลยค่ะคุณหุยในที่สุด <laughs> หลังจากแพ้มาหลายรอบ เสร็จสักทีเป็นไงล่ะขอบคุณครับชนะแล้วโห ยาวนานเหลือเกิน <laughs> ต้องเอาเคอร์กลับมาใช้ <laughs> เพราะว่าไม่มีใครที่มันจะโจมตีแล้วแปะธาตุได้อย่างรวดเร็วไงคุณโอเคเก็บรางวัลไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องถัดไปกันเนาะ นี่ไงล่ะเอาเหรียญไม่พอโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเก็บรอบหน้าวงแหวนทำลายล้างนะคะกฎพิเศษอันนี้จะไม่ใช้ deck ที่ฝ่ายเราเลือกแต่จะใช้ deck และก็ลูกเต๋าที่กำหนด ให้เท่านั้นคืออันนี้คุณโอ้โหแล้วฉันไม่เคยใช้ตัวนี้ <laughs> ไม่เคยใช้อายากะยังพอใช้แล้วเมื่อตัวละครฝ่ายศัตรูพ่ายแพ้จะสร้างความเสียหายทะลวง1หน่วยแก่ทั้งหมดนี้เลยเหรอโอเคเฮ้ยมีอันนี้มาหุยถ้าเป็นอันนี้ใช้ธาตุน้ำธาตุคาซึฮะธาตุคาซึฮะ <laughs> ธาตุเวนตี้ <laughs> ไม่เรียกเทพเขาด้วยนะก็ธาตุลมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคือมันกระจายไปหมดเลยเงื่อนไขพ่ายแพ้พิเศษคือเมื่อ turn หนึ่งสิ้นสุดลงจะสร้างความเสียหายทะลวง1หน่วยแก่ศัตรูทั้งหมดหลังจากนั้นถ้าเราไม่สามารถกำจัดทั้งหมดได้เราจะแพ้เอ้า นี่มันบังคับนี่ว่าคุณงั้นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าคุณเคยะจะใช้เป็นความเสียหายน้ำแข็ง เป็น skill ธาตุอายากะน้องเขาพอเปลี่ยนตัวมาปุ๊บ ถ้าเข้าต่อสู้ปุ๊บน้องเขาจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งคือโจมตีกายภาพก็เป็นน้ำแข็งทันทีคือเคลือบมาแล้วทันทีเนาะคุณส่วนอันนี้นะคะ skill ธาตุสร้างความเสียหายธาตุน้ำแล้วถ้าตัวละครมีโดนแช่แข็ง หรือมี Mist Bubble คือตัวละครจะไม่สามารถ ใช้ skill คือฝ่ายตรงข้ามมาไม่สามารถใช้ skill ได้นะคะ โดนแช่แข็งนี่ความเสียหายกายภาพก็จะลบล้างด้วยเหรอได้ตัวนี้ก็จะได้พลังงานมาแล้วใช้ท่าไม้ตายได้ท่าไม้ตายจะทำให้เกิดการ์ดอันนี้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วตัวละครที่ติดตั้งการ์ดเจ้าเนี้ยจะสามารถใช้เทคนิค Bubble Battle ได้นะคะต้องเตรียมก่อน1 turn แล้วศัตรูจะได้รับ Mist Bubble Poison นะคะ Prison ไม่ใช่ Poison Prison คือศัตรูจะไม่สามารถใช้ skill ได้แต่ทีนี้เราต้องยื้อไว้จนกว่ามันจะจบ turn ทีนี้มีอะไรบ้างอันนี้ประกาศอภัยโทษนะคะ ตัวละครเป้าหมายจะต้านทานเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถใช้ skill ได้เช่นแช่แข็งมึนงงกลายเป็นหิน จะไม่ถูกเปลี่ยนเพราะเอฟเฟกต์คืออันนี้ใช้ได้1อัน แล้วมี บ้านทีนารีเนาะก่อนที่ฝ่ายเราจะเลือกดำเนินการเมื่อจำนวนลูกเต๋าเป็น0นะมันจะสร้างท่าสารพัดประโยชน์1ลูก turn ละ1ครั้งและใช้ได้3 turn อันนี้ของใครอ่ะน้องฮันเตอร์เรย์สีพิเศษ ใช้ได้2ครั้ง เทคนิคอันนี้สร้างความเสียหายกายภาพ2หน่วยนะคะ ตัวละครสวมใส่แล้วจะใส่เทคนิคนี้ได้มากสุด1ครั้งแล้วมีน้องบิทบับเบิลสลามเนาะคุณที่พูดถึงนะคะเทคนิคเจ้าสิ่งนี้คืออาจจะสร้างความเสียหายน้ำ1หน่วยแต่ตัวละครที่เข้าต่อสู้ของฝ่ายศัตรูจะถูกขังไว้ไม่สามารถใช้ skill ได้นะคุณไม่รู้ว่าถูกขังตอนไหนคือ หลังจากโดนตีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้มันข้อจำกัดมันค่อนข้างเยอะนะคุณ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ลงอันเจ้านี่ไปก่อนนะคะเลือกเป็นคุณเคยะเนาะ
面白いものを探しに行こう。
แล้วก็ อันนี้มันจะถ้าศัตรูพ่ายแพ้จะสร้างความเสียหายทะลวงอย่างละ1นะคะทีนี้ถ้าศัตรูพ่ายแพ้ ก่อนอื่นเลยคือถ้าเกิดว่าอันนี้เรา ลงเป็นอันนี้ไปก่อน1นะคุณ แล้วก็โจมตีเป็นโจมตีปกติไปค่ะไม่ต้องแช่เขาเนาะเดี๋ยวเราเขาโจมตีมาก่อนทีนึง แล้วเราจะ ถ้าเราอันติไปมันจะเป็น-2เนาะ แล้ว ซึ่ง อันติไปเลยค่ะ
風邪ひくなよ。
ulti เขาโดนแช่แข็งปุ๊บ เดี๋ยวเราจะยักย้ายเปลี่ยนตัวนิดนึงเนาะคุณ อันนี้เราตี จะตีปกติก็ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตีปกติดีไหม เราเปลี่ยนตัวไปก่อนค่ะ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนตัวไปเราเสียลูกเต๋าน้อยลง แต่เราจะโจมตีเขาได้มากขึ้น แต่ทีนี้ของคุณเคยะคือเขาจะมีแค่2 turn เนาะ ก็ตรงนี้ถ้าคุณโจมตีตรงนี้ไปนะ อันนี้ไป1อันนี้มันมีสถานะใช้ skill ลดลง1ลูก นะคุณ แต่อันนี้เขาจะโดนแช่ เราย้ายมาที่อายากะนะคะ อันนี้เดี๋ยว skill คุณเคยะจะทำงานเนาะ ไม่ใช่ skill หมายถึง ulti เขาอะ อันนี้ลงอันนี้ไปก่อน1โทษลงใช้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนตัวนะคะ อันนี้มา
面白いものを探しに行こう。
ทีนี้พอ skill ธาตุคุณเคยะเขาทำงานใช่ไหมมันจะเปลี่ยนอันนี้ไปเนาะ แต่ว่าอันนี้จะเหลือประมาณ3ตอนนี้งั้นเราก็จบ turn นะคะ <laughs> มันไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้ว อันนี้มันจะโดนลบไปอย่างละ1อันนี้โดนลบไปอีกอย่างละ1อันนี้ก็จะไปอีก1นี่ไงล่ะคุณเล่นแบบนี้ <laughs> กว่าจะเล่นได้ชนะแล้วครับ <laughs> งงอยู่ตั้งหลายรอบหลักๆเลยคือแบบมันต้องเหลือไว้อะ <laughs> คือกักไว้อะ <laughs> ไม่เก็บทั้งหมดอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราเก็บสินค้าในร้านเก็บของไปก่อนนะแต่ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ <laughs> กว่าจะได้อันสุดท้ายนี่ใช้เวลาไม่นานนะเห็นไม่ใช้เวลาไม่นานแต่คือเล่นหลายรอบมากเลยคุณก็แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วไว้เจอกันนะบ๊ายบาย